สวัสดีค่ะ ก็มีหลายคนเรียกร้องมานะคะว่าให้พามาดูนะคะ ตอนที่พี่ๆรังวัดกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะเวลาเขารังวัดนะคะ พี่ๆก็จะมีอุปกรณ์นะคะ นี่เลยเห็นไหมคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเวลาเราเจอหัวหมุดแล้วเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่ต้องหานะคะ เวลาขายที่ดินนะคะ เราต้องรู้หลักเขตหลักหมุดหลักโฉนดนะคะ นี่พบแล้วหนึ่งหมุด นี่ค่ะ พบแล้ว อันนี้ก็เป็นงานภาคสนามของบ้านและที่ดินนครศรีธรรมราชนะคะ
นิดเดียวนี่เลยสาดกันนิดเดียวนี่ไปวิ่งเลย
แปลงที่หนึ่งนะคะ หมุดหลังซ้ายเจอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค้นกันเลย